แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆทวงการอ่านบันทึก แม่เลยต้องเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อเช้าเด็กๆตื่นสายเลยตกลงกันว่าจะไปซื้อไก่ทอดที่โรงเรียนช่วงพักเบรกตอนเช้า แม่เลยให้ค่าขนมเพิ่มเพื่อไปซื้อไก่ที่โรงเรียน ส่วนน้องทำวอกเกิลหายต้องไปซื้อใหม่ วันนี้เด็กๆมีน้ำมูกเยอะมาก สงสัยเป็นเพราะกินน้ำอัดลมกับไอศกรีมเยอะเกินไป แม่เลยกำชับเด็กๆว่าวันนี้ห้ามกินของเย็นเด็ดขาด เด็กๆรับปาก ช่วงเย็นไปรับเด็กๆตามปกติ วันนี้งดกินน้ำอัดลมและไอศกรีม น้องเลยขอกินนมชมพูแบบไม่เย็นแทน น้องซื้อมา2ขวด และได้สร้อยคอมา1เส้น ส่วนพี่ได้ของเล่น2ชิ้น หลังจากนั้นพวกเราก็กลับบ้าน วันนี้พี่มีเรื่องราวไม่เข้าใจกับเพื่อน เป็นการเล่นกันของเด็กๆ แม่รับฟังพี่ให้พี่ได้ระบายความรู้สึก กลับถึงบ้านแม่รดน้ำต้นไม้และทำสปาเกตตี้ให้เด็กๆเป็นอาหารเย็น น้องขอ20เส้น ส่วนพี่ขอ29เส้น ทำไมต้อง29เส้น แม่ถามว่า30ได้ไหม แม่งงพี่มาก พี่ได้แต่หัวเราะและวิ่งหนีไป กินข้าวเสร็จเด็กๆขอกินมะม่วงต่อ แม่เลยสับให้และให้เด็กๆปรุงเอง หลังจากกินเสร็จน้องทำการบ้านคณิตศาสตร์ เรื่องจับคู่นาฬิกากับเวลา ส่วนพี่ทำวิชาภาษาไทย ช่วงแรกพี่หงุดหงิด เพราะเป็นคำศัพท์ที่ยาก และพี่ยังไม่รู้วิธีการทำ แม่ต้องใจเย็น ฮึบไว้และค่อยๆสอน ให้พี่รู้จักการค้นคว้าหาข้อมูล หลังจากพี่รู้แนวทางแล้ว พี่ก็ทำได้เองอย่างง่ายดาย และอารมณ์ดีขึ้น หลังจากทำการบ้านเสร็จเด็กๆก็ฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นข้อตกลงของแม่กับเด็กๆว่าจะต้องฝึกทบทวนในทุกวัน น้องฝึกท่องผ่านไปด้วยดี และพี่ก็ทำได้ดีเช่นกัน วันนี้เด็กๆเก่งมาก แม่ได้แต่หวังว่าเด็กๆจะขยันและตั้งใจแบบนี้ในทุกๆวัน เพื่อที่ต่อไปการเรียนจะได้ง่ายขึ้น เพราะตอนนี้พี่กำลังจะขึ้นป.4 ส่วนน้องจะขึ้นป.3 ถ้าไม่ตั้งใจเรียนและขยัน ต่อไปต้องแย่แน่ๆ วันนี้บ๊ายบาย ลาไปอย่างอารมณ์ดีจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ